ได้ เขาดันไปใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกับ Google พอเราเข้า Google เสร็จปรากฏว่าหน้าบ้านมันไม่ใช่บ้านที่เราเคยเข้า แต่ชื่อ host ดันวิ่งไปเพราะมันดันไป match พอดี อันนั้นด้วยความบังเอิญแต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีมันก็ถูกเด้งออกไปที่อื่น เพราะมันไม่ได้ล็อกตายตัว แต่ไอ้ host name เนี่ยที่เราจะมาล็อกเนี่ยคือเนื่องจาก IP มันเปลี่ยน เราก็เอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวล็อกว่า IP ตัวเนี้ยเมื่อไหร่ที่มันมีการเปลี่ยนให้วิ่งไปที่ชื่อนี้ทุกครั้ง สมมติว่าเราตั้งชื่อไว้ที่นี่เป็น เมื่อกี้ชื่อแอนตั้งชื่อแอนไว้เลยแอน dot อะไรก็ว่าไป แล้วแต่เราค่ายแต่ถ้าเรา ของ DDYNDS ที่มันเป็นเสียรายเดือนหรือ no IP ที่ของฟรีเนี่ยเราก็สมัครเลย an.noip.org เราก็เอาชื่อแอนเนี่ยมาผูกไว้ในเราเตอร์ เข้าไปในเราเตอร์ก็คือตัวเนี้ยหน้าต่างเนี่ย แล้วเราไปตั้งค่า DNS active ไว้ หลังจากที่เราสมัครแล้วเราก็ใส่ชื่อใส่อะไร password ให้เรียบร้อย พอมีการเปลี่ยน IP WAN ทุกครั้งเนี่ย มันจะถูกผูกกับชื่อนี้ เมื่อไหร่ที่สมมติว่าตองหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกอยู่ดีมันเปลี่ยนเป็นตองสามหลังเป็นตองสามมันก็ยังผูกกับชื่อนี้อยู่ ดังนั้นวิธีการเข้าจากภายนอกที่เป็นอินเทอร์เน็ต เราจะไม่เข้าผ่านตัวเลขละ เราจะเข้าผ่านชื่อ host an.noip.org colon port ละสมมติเราตั้ง86 ก็ colon 86 ชื่อตัวนั้นเดิมเคยเป็นตัวเลข มันจะเปลี่ยนชื่อ host แล้ว colon ตามด้วย port ที่เราตั้งไว้ พอมันต่อเสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งไปที่ host นี้
ฮัลโหล
host นี้ก็จะไปเช็คว่าไอ้ host เนี่ยมันเกี่ยวกับเลขอะไรอยู่ ตอนแรกเป็นตองหนึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นตองสาม ต่อให้เป็นตองสี่มันก็ยังวิ่งไปที่ชื่อ an.noip.org ดังนั้นแล้วไอ้ตัวเลขที่มันเปลี่ยนแปลงพวกนี้ไม่สำคัญละ มันไปสำคัญชื่อ host เราก็ต้องสะกดชื่อ host ให้ถูกต้อง พอมันเป็นชื่อ host เสร็จไม่ว่าเราจะปิดหรือเปิดเราเตอร์ทุกครั้ง มันจะเช็คทุกครั้งว่าเลขใหม่ที่ได้มาเนี่ยมันผูกกับชื่อหรือยัง พอผูกกับชื่อแล้วเราเข้าภายนอกโดยใช้ชื่อ
มีโอกาส หัวเสีย จริงๆแล้วน่าจะเช็คหัวก่อน
host เนี่ย มันก็จะวิ่งมาที่กล้องวงจรปิดตัวนั้นตัวเดียว
เออ
แล้ว port ก็เข้าตามปกติ คือไม่ว่าจะเป็นเราเข้านั่งที่นี่หรือเข้าจากที่อื่น ภาพจะเป็นภาพเดียวกันทั้งหมด เพียงแต่ว่าตัวที่เรากรอกบนเบราว์เซอร์ของ
หัวหน้าพี่ออส
IE เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นชื่อ host เท่านั้นเอง หลังจากชื่อ host ก็ถึงจะเป็น colon แล้วตามด้วย port จากเดิมที่เราพิมพ์กันอยู่เนี่ยเป็น 192.168 จะเปลี่ยนเป็นชื่อ host ทั้งหมด ตามทันนะครับ อันนี้จะมาอีกยี่ห้อนึงนะเป็น 3Com เยอะ นี่อันนี้มีแต่ password ไม่มีเนี่ยคล้ายๆตัว SMC ตัวเนี้ย ก็ใส่ไปเลยแอดมิน มาที่ ตรงนี้ มาที่ firewall อันนี้มันจะมา firewall นะฮะ NAT ไม่มี อันนี้ยี่ห้อนี้ไม่มี NAT แต่ต้องมาที่ firewall แล้วก็มาที่ virtual server แต่เขา virtual server ยังอยู่ หา NAT ไม่เจอหา virtual ไม่เจอ แล้วก็จะมีช่องให้ใส่แล้วก็ใส่ตาม คล้ายๆเป็น ยี่ห้อ D-Link D-Link สมัยก่อนถือว่าขายดีนะ D-Link ขายดีแต่ตอนหลัง TP-Link มาตีตลาดกระจุยเลย เพราะ D-Link มันมีประกัน แต่ว่า TP-Link มัน lifetime กันตลอดอายุการใช้งานจนกว่าจะพัง เขาก็เลยออกมาตีตลาดทำให้ D-Link มันก็เงียบไป แต่ตัว D-Link จริงๆก็ใช้ได้ เนี่ยก็ Virtual Server เห็นไหมฮะ Advanced โหมดหลักจะ Advanced แล้ว Virtual Server แต่ไม่มี NAT อันนี้ไม่มี NAT แต่มันโดดข้าม NAT มาเป็น Virtual แล้ว แล้วก็มาเลือก ดูคร่าวๆไว้ครับ เพราะจริงๆงั้นต้องไปเจอเอง ไม่มีให้ลองทุกยี่ห้อ เดี๋ยวผมไม่รู้มันจะกดจากไหนมาให้
ต้องเรียนเรื่อง
System อันนี้ก็กด save นี่คือวิธีการเซต
เราต้องขายตรงนี้นะ
อันนี้จะเป็นภาพรวมของพอร์ตของ DVR เครื่องบันทึกของ HiView เนี่ย จะมี web port แต่ละรุ่น จะเป็น web port มีไม่ต้องใช้ web port password การเข้าไอตัว iPhone iPad แต่ละรุ่น อันนี้ไม่เป็นไรครับ อันนี้ไว้ติดตั้งจริงๆแล้วค่อยมันมีอยู่ใน manual อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องจดมา การดูภาพผ่านออนไลน์ก็ เหมือนกับเมื่อกี้นี้ที่เราดูผ่าน โรงแรมอย่างที่ผมอธิบายก็คือมันจะมีชื่อ host นำหน้า ส่วนโปรแกรมที่ใช้ออนไลน์ผ่าน mobile iPhone ก็ผ่าน App Store ส่วน Android ก็ใช้ผ่าน Play Store ก็จะมีครับเยอะไปหมดเลย Y My ICMS Superlight Pro iPro CQM AC Plus Eagle Eye Eagle Eye ของใครครับ อันนี้คือหลาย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 รุ่นมารวมกันนะ Eagle Eye นี่ของ AVTech ก็ใช้ AVTech ก็ใช้ Eagle Eye AC Plus นี่จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรนะ เป็นตระกูล Sharp AC Plus AC Plus ไม่ Plus ต่างตรงว่าถ้าเป็น AC เนี่ย โปรแกรมพวกนี้จะดูแค่ได้แค่กล้องเดียว แต่ถ้าเกิดเป็น AC Plus เนี่ย จะดูพร้อมกันได้4กล้องขึ้นไป มันออกมาแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันบางทีโปรแกรมทำก่อนส่วน Superlight Pro เนี่ย จะเป็นโปรแกรมที่ไว้ดูออนไลน์ เป็นกล้องรุ่นใหม่ๆ DVR รุ่นใหม่ๆ ส่วน HiViewer นี่เป็นโปรแกรมที่ทาง HiView เขาเขียนของเขามาเอง
สัก
ก็จะใช้ได้หลายยี่ห้อ เพราะว่ามันล้อ source code เหมือนกับ Eagle Eye
แต่น้องข้าก็หยิบมันไม่ได้
หน้าตาพอตอนออนไลน์ iPro CQM ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ คือไม่ว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนเนี่ย มันก็คือวิธีการใช้งานคล้ายๆกัน มีปุ่มให้เลือกกล้อง 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 เลือกกล้องได้เอากล้องไหนบ้าง เมื่อกี้ลองแล้วมั้งที่ใช้เล่นตอนผ่านใน แท็บเล็ต หลักการใส่ก็เหมือนกันครับ ก็คือมีช่องให้ใส่ device name device name ก็คือชื่อที่เราตั้งอาจจะเป็น ชื่อร้านอาจจะร้านเป็นมินิมาร์ทเขียนมินิมาร์ทไปเลย แล้วก็ตามด้วย address address ก็ถ้าเป็นในวงแลน ใส่เลยครับ ถ้าในวงแลน เนี่ยช่องว่า address ถ้าเป็นในวงแลนให้ใส่ละ
ใส่
ใส่ IP address ถ้าอยู่นอกวงอ่ะ ช่องนี้จะใส่ละ
ใส่แลน
เนี่ยครับแต่ช่องนี้ถ้าอยู่ไม่ใช่วงแลน เราจะเข้ามาดูให้ใส่อะไร
ใส่เป็นชื่อ
ใส่ hostname ที่เราสมัคร แล้วก็พอร์ตเนี่ย ใช้แบบเดียวกันกับที่เราใช้กัน คือตัวพอร์ตเนี่ยไม่เปลี่ยน สมมติเราตั้งไว้ที่ 85 ก็ใส่ 85 แต่ตัว address เนี่ย ถ้าเราเข้าเนี่ยเดินอยู่เมื่อกี้ที่เราเดินดูอยู่เนี่ยเราก็ใส่เหมือนโน้ตบุ๊กเลย ใส่ IP เข้าไป แต่ถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอก เราต่อผ่าน network ข้าม network มาเนี่ย ตัวการคำว่า address จะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อ host username password ก็จะเป็น username password อย่างที่เราใช้กัน เราผ่าน IP หรือผ่านโรงแรมใช้อะไรก็คือใช้อย่างนั้น Max Channel เนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าเราจะใส่กี่กล้อง ถ้าเป็น 4 กล้องเราใส่ไป 4 8 กล้องก็ใส่ไป 8 บางอย่างโปรแกรมตัวเนี้ยเขาจะให้เลือกเลย 4 8 16 32 แต่นี่เราก็กรอกตัวเลขเข้าไป มันแล้วแต่โปรแกรมแต่ละโปรแกรมมันจะให้เรากรอกไม่เหมือนกัน แต่หลักๆก็คือจะต้องมีชื่อ ไฟล์ ชื่อ address แล้วก็ port แล้วก็ username password ที่เราเข้า iPro C4M อันนี้ กรณีดูภาพออนไลน์ไม่ได้ ลองแล้วนี่ ไม่ได้เพราะอะไรวะเราเปิดเองให้เช็คเลย 6 ขั้นตอน ตรวจสอบเลขพอร์ต Open ต่างๆ ระหว่าง DVR กับเราเตอร์ว่าตรงกันหรือเปล่า เมื่อกี้ที่มีปัญหาคือไม่ตรง อีกอัน save อีกอันไม่ save คือมันทุกทั้งสองอันเนี่ยพอตอน save ต้องตรงกันทั้งสองค่า เมื่อกี้เจอตัวแล้วก็คือสาเหตุนี้แหละ
มีตัวอย่าง
ให้ทำการตรวจเช็คว่าปัจจุบันเครื่องคอมหรือมือถือนั้นขึ้นเน็ต ได้หรือไม่ อันนี้คือออนไลน์ข้างนอก ให้ตรวจสอบดูว่าบางกรณีดูภาพผ่านเน็ต ดูภาพผ่านเน็ตไม่สามารถใช้เน็ตในเน็ตวงเดียวกันได้ ก็คือถ้าในเน็ตวงเดียวกันยังเข้าไม่ได้ ข้างนอกก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน เราต้องดูว่าภายในเข้าได้หรือเปล่า ให้ตรวจสอบว่าเราเตอร์เปิด firewall ไหมปิด firewall ไหม firewall เนี่ยเมื่อกี้เรายังไม่ได้นั่นเพราะว่า เรายังไม่ได้เซตออนไลน์ข้างนอก แต่ว่า firewall มันจะถูกเปิดทุกครั้ง ที่ซื้อเราเตอร์มาครั้งแรกมันจะถูกเปิด มันจะบล็อกไว้ว่าไม่ให้มีอะไรที่มีคือการออนไลน์ภายนอกเนี่ยมันเป็นการผ่านเราเตอร์เข้ามา firewall มันแปลตรงๆก็คือกำแพงไฟ มันเป็นตัวที่บล็อกการเข้ามาที่ไม่พึงประสงค์ แต่ในการที่เรา set port set อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นการจงใจที่จะเซตแล้วการเข้ามาเป็นการระบุพอร์ตที่จะเข้า firewall เปิดไม่เปิดมันอาจจะไม่มีผล แต่ให้ชัวร์คือต้องปิดไว้ เพราะบางเราเตอร์มันไม่ยอม บางเราเตอร์เปิดก็ใช้ได้ แต่บางเราเตอร์ปิดต้องปิดถึงจะใช้ได้ ถ้าเป็นเราเตอร์ที่แถมมาจาก 3BB TOT อะไรพวกนี้เปิดก็ได้ปิดก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นเราเตอร์ที่ซื้อมาราคาสูงเนี่ย Security เขาสูงมาก firewall เนี่ยเขาจะเปิดไม่ได้เลย ต้องปิดอย่างเดียว เพราะเปิดยังไงก็เข้าไม่ได้ เซตถูกทุกอย่างพอร์ตตรง IP ตรง ทุกอย่างผ่านหมด แต่เข้าไม่ได้ เข้าวงแลนได้ เข้าข้างนอกจากข้างนอกมาไม่ได้ ก็คือตรง firewall เพราะ firewall จะมีผลเฉพาะการเข้าผ่านเน็ตแต่เราผ่านวงแลนเนี่ยไม่มีปัญหา แล้วถ้าเกิดเราลืมปิดพอร์ต ไอ้ firewall เนี่ย บางทีเข้าจากข้างนอกไม่ได้ เกิดจากสาเหตุนี้สาเหตุเดียว ให้ตรวจสอบว่าเครื่องคอมนั้นมีการรัน ActiveX แล้วหรือยัง คุณไหมครับ ActiveX ActiveX ที่เรากดคำว่า run เนี่ย พอตอนขึ้นมา
ตัว pop-up
จะมี pop up ขึ้นมาให้เลือก run แล้วอยู่ดีภาพยังไม่ขึ้นพอตอนกด run แล้วแผ่นเป็นภาพถึงจะมาเป็นสี่ช่อง อันนั้นคือ ActiveX เป็นตัวที่ขับภาพออกมา ก็คือบางตัวมันต้องใช้ driver เป็นตัวขับใน ActiveX จะเป็นตัวที่มันทำให้ภาพมันเคลื่อนไหวได้ ถ้าไม่ได้ลง ActiveX ไว้มันไม่มีตัว Active ให้ภาพมันออกมา ทดลองทำการตรวจสอบโดยใช้ ping อันนี้เราลองอยู่แล้ว คือเมื่อไหร่ที่เข้าไม่ได้ ping ไว้ก่อน ping เช็คดูว่าตัว address ที่เราจะเข้าเนี่ย มันมีในวงแลนจริงหรือเปล่า เพราะบางทีเลขเนี่ยที่เรากำหนดไว้มันใช่ แต่ว่าในตัวฮาร์ดแวร์มันไม่มี มันไม่ถูกเขียนไว้ว่า IP อันนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนพอตอนเรา ping ไปไม่เจอ แสดงว่าเราอาจจะตั้งค่า ping ผิด หรือ forward port ไม่ตรงกับที่ forward address ไม่ตรงกับ เลข address ที่เรา fix ไว้
มันพีซี
ได้
ความเร็ว
วิธีการปิงก็คุยกันไปแล้ว วันนี้จะมีเรื่องของการคือนอกเหนือจากไอตัว DVR ที่มันบันทึกภาพตั้งค่าความไหวแล้วจริงๆแล้วมันมีส่งทางอีเมลได้ด้วยนะ อีเมลเนี่ยจะส่งได้ก็ต่อเมื่อเราไปตั้งค่าอีเมลว่าเราสมัครของอีเมลอะไร ถ้าเราสมัครของ Gmail Hotmail พวกนี้จะมีค่าจะเขาเรียกเป็นค่าไอตัว อะไรนะค่าพอร์ตของอีเมลเนี่ยไม่เหมือนกันเราต้องมาเขาเรียกสั่ง SMTP เป็นค่าของอีเมลเนี่ยไว้สำหรับไว้ให้มันส่งอีเมล capture ภาพหรือว่าเหตุการณ์สำคัญเช่นถ้าเราตั้งเป็น alert ว่า มีกล้องหนึ่ง เคลื่อนไหวตอนตี 3ซึ่งปกติแล้วมันไม่ควรจะมี หลังบ้านตี 3ไม่มีอะไรผ่านแต่อยู่ดีมีการเคลื่อนไหวเนี่ยแล้วเราไม่ได้อยู่บ้านก็ให้มันแจ้งมาทางอีเมลได้แต่ปัจจุบันส่งทาง SMS ได้แล้ว เครื่อง DVR บางรุ่นส่ง SMS ได้เลยเตือนเลยว่ามีเหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็ในอนาคตจะมีการ capture ภาพส่งเป็นช็อตให้ดูอีก น่าจะปีนี้เทคโนโลยีปีนี้เริ่มมาแต่ราคาก็สูงอยู่นะ คือ capture ภาพเลยเรามีคนกำลังปีนรั้วอยู่เนี่ยพอปีนมาหันหน้าหากล้องเป๊ะพอเซ็นเซอร์ motion ทำงาน มัน capture ภาพช็อตส่งทางอีเมล ให้เราส่งทาง SMS ให้เราเลยเพียงแต่ว่าเราจะต้องมี ค่าบริการของเราเองที่เราตั้งไว้หนึ่งก็คือตัว DVR จะต้องต่อตัวอินเทอร์เน็ตตลอด 24 ชั่วโมง สองก็คือไอตัวโมเด็มเนี่ยถ้าเราให้โทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเราจะต้องมีโมเด็มเป็นอนาล็อกไว้ให้มัน run ซึ่งเดี๋ยวปัจจุบันหายาก แต่ว่าถ้าหามาได้ก็ดีครับ ผมยังไม่มีเลย มันจะมีค่า email alert เนี่ย email alert ส่งเป็นภาพนิ่งส่งเป็นภาพนิ่งส่งเป็นข้อความแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันส่งเป็นข้อความส่งเป็นข้อความแต่คำว่าส่งเป็นภาพนิ่งที่เห็นเนี่ย ราคาสูงทั้งนั้นเลย เป็นตัวที่เป็น DVR รุ่นที่มันราคาสูงขึ้นมาอีกส่วนส่งเป็นภาพนิ่งเนี่ย ไอ้ส่งเป็นข้อความเนี่ยจะเป็นตัวถูกไอ้ตัวอันโกก็คือรุ่นที่เห็นเลย ตัวกล้อง100 ที